สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่พลังเข้ามาสถิตอยู่ตำแหน่งใบแรก เป็นไพ่ใบใหญ่นะ อิทธิพลค่อนข้างที่จะมีพละกำลังมากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เกิดราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่เก่งเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องควบคุมนะคะ กับเรื่องของการทำงานหรือค่อนข้างทุ่มเทมากๆนะ กับเรื่องของการลงทุนต่างๆด้วยนะคะ ส่วนคุณสุภาพบุรุษที่เกิดราศีเมษ คุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาผลักดันหรือเข้ามาเสริมสร้างพละกำลังนะคะ ทำให้เกิดความสำเร็จหรือความก้าวหน้านะ อิทธิพลของไพ่การเงินยังเข้าหาด้วยนะ มันไม่ใช่แต่เรื่องของการงานอย่างเดียว มันมีเรื่องของการเงินด้วย ซึ่งยังเข้ามา support แหละ หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ แล้วเดือนนี้เห็นอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ๆนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวหลายใบ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางข่าวดีนะ เรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลของไพ่นะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขนะคะ เข้ามาด้วยนะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาบ้างบางอย่างก็คือในเรื่องของการทำงานหรืออุปสรรคนะคะ ที่ต้องพูดคุยกัน เรื่องของอารมณ์ร้อน เรื่องของการตัดสินใจแบบลังเลความไม่เชื่อมั่นบ้าง หรือการขาดความเป็นผู้นำบ้าง ก็คือสำหรับคุณสุภาพบุรุษเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าคุณสุภาพสตรีก็อาจจะมาเป็นหัวหน้าแหละ หรือเข้ามาควบคุมงาน ฉะนั้นตรงตำแหน่งเนี้ยนะคะ เราต้องไปปรับนะ เพราะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาสร้างโอกาสมากกว่าสร้างผลเสียให้นะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลในด้านดีนะ ยังเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดนะ หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือสำหรับคนที่เกิดราศีเมษอยู่ แต่ตำแหน่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเราต้องรู้จักกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่ายังไงก็เป็นสถานการณ์ที่ยังเกิดโอกาสนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องงาน เรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง เรื่องของอารมณ์ร้อน อันนี้ให้ไปปรับนะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ บางคนอาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับปรุงต่อเติมนะคะ บางส่วนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการยกย้ายก็ได้ ยกย้ายร้าน ยกย้ายบ้านนะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราไม่ได้อยู่ติดบ้าน หรือว่าค่อนข้างกลับบ้านดึกเกินไปนะ อันนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องไปดูแลใส่ใจในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ตัวร้านด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ เรื่องของความสว่างนี่ต้องมีนะ ต้องทำให้บ้านหรือร้านเกิดความสว่าง แล้วถ้าเดือนนี้เป็นเดือนที่เรามีความคิดว่าเราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเปิดกิจการเนี่ย อาจจะต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลเท่านั้นนะคะ จะทำให้เรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพของคนในบ้านอันนี้ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนี่ดีนะ ญาติพี่น้องจะมีข่าวดีมีความสำเร็จนะคะ อาจจะมีเรื่องของนะคะ การเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องอาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีเมษ ถ้ามีเรื่องของการรอข่าวดีก็จะมี ความสำเร็จนะคะแล้วก็เรื่องของการประกวดการแข่งขันต่างๆหรือการร่วมหุ้นลงทุนในตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยถือว่านะคะก็จะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะและตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะอันนี้อาจจะต้องไปปรับนะอาจจะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนี้ต้องไปพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะแล้วเอกสารนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะอันนี้ต้องแบบเตรียมให้พร้อมนะเพราะอาจจะเป็นเดือนที่เราถูกตรวจสอบนะในเรื่องของเอกสารการทำงานของลูกน้องบริวารนะคะหรือว่าสุขภาพร่างกายของลูกน้องหรือบริวารเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีเรื่องของการมีใบรับรองนะคะหรือมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะคะฉะนั้นเราก็ต้องไปควบคุมหรือดูแลนิดนึงในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็อาจจะเป็นเดือนนะที่มีเรื่องของการไปตรวจสุขภาพนะคะหรือมีเรื่องของการไปเดินเรื่องเอกสารบางส่วนหรือมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินหรือการหมุนจ่ายในตำแหน่งลูกหรือหลานอาจจะเกิดขึ้นอันนี้ให้ไปควบคุมละกันแล้วก็ให้ไปปรับในเรื่องของความเข้าใจกันให้มากหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการไปพบแพทย์นะสำหรับคนที่เกิดราศีเมษคุณสุภาพสตรีนะไปพบแพทย์เพื่อที่จะ เตรียมการตั้งครรภ์หรือเตรียมพร้อมกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่มองว่าไม่เสียหายนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานที่ดีโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะค่อนข้างมาส่งเสริมนะหรือผลักดันดวงชะตาเลยนะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะก็มีคุณสุภาพสตรีนี่แหละเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะซึ่งน่าที่จะเข้ามาสร้างโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะเดือนนี้ก็อาจจะกังวลใจเรื่องงานแหละหรืออาจจะเป็นเดือนที่เรากำลังจะตัดสินใจที่จะขยายงานนะคะหรือว่ามีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะมีเรื่องของการต่อสัญญาบางส่วนเกิดขึ้นก็ได้นะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็นะคะแนะนำว่าเดือนนี้ยังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะน่าที่จะมีความราบรื่นหรือมีข่าวดีทุกเรื่องนะคะแล้วอิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้มีไพ่งานขึ้น2ใบนะคะคือเดือนนี้ไพ่งานอาจจะมีปัญหาให้เราต้องจัดการบ้างนะคะหรือว่าอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากหรือว่ามีคนเข้ามานะคะทำให้นะคะมีเรื่องของการทำงานนะคะที่ยังติดขัดหรือยังต้องแก้ไขบ้างนะแต่ถือว่าไพ่โดยรวมแล้วในเรื่องของการทำงานยังไงก็เกิดโอกาสอย่างที่พูดไปตอนต้นนะคะไพ่คุณสุภาพสตรีนี้ขึ้นมามากนะสำหรับนะคุณสุภาพบุรุษเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีไงมันก็ต้องมีเรื่องของการไปปรับนะคะในเรื่องของอารมณ์บ้างปรับความเข้าใจปรับการทำงานเข้าหากันบ้างนะคะอันนี้ก็ถือว่านะคะยังเกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานแน่นอนนะคะส่วนคุณสุภาพสตรีที่เกิดราศีเมษนะคะก็เรื่องของการทำงานอาจจะมีเรื่องให้เราต้องจัดการหรือแก้ไขปัญหาบ้างนะแต่ถือว่ายังแก้ไขไปได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นไพ่ที่น่าจะเกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของงานหรือธุรกิจมากกว่าแต่เดือนนี้ก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะแล้วก็ตำแหน่งของลูกน้องหรือบริวารเนี่ยอาจจะเข้ามาทำให้เกิดความไม่สบายใจบ้างนะคะแต่งานยังไงก็มีโอกาสแล้วก็ยังมีความสำเร็จแน่นอนค่ะส่วนเรื่องของการเงินนี่สวยเลยนะขึ้นไพ่9เหรียญนะคะก็เป็นอิทธิพลของไพ่การเงินระดับสูงนะคะแล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่10เหรียญเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยขึ้นมามากกว่า1ใบ น่าจะมีรายได้เข้ามามากกว่า1ช่องทางนะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินนะคะค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เกิดโอกาสด้วยแล้วก็ต้องมองว่าภายใน3เดือนนี้ถ้าทำดีๆนะเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสจะเป็นเศรษฐีได้เลยนะหรือมีโอกาสที่การเงินเนี่ยนะคะจะยกระดับขึ้นนะคะแล้วทำให้เรื่องของรายได้เติบโตมากกว่าเดิมเลยนะคะแต่เดือนนี้นะคะยังมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ก็ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านบ้างนะคะแล้วก็นะอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารนะคะหรือลูกหลานนะคะหรืออาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารบางส่วนหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างนะคะแต่มองว่าไพ่การเงินที่ขึ้นมาระดับ9เหรียญ10เหรียญเนี่ยไม่น่าจะเป็นการเงินที่มีปัญหาแหละนะน่าจะเป็นการเงินที่เกิดโอกาสมากกว่าก็ไประวังตำแหน่งนะคะที่เตือนไปแล้วก็ให้เน้นในเรื่องของการลงทุนนะอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็มองว่าอีก3เดือนข้างหน้าการเงินนะคะจะมีเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีเมษด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่ต้องมองว่านะยังมีอิทธิพลของไพ่แบบยังรักชีวิตโสดอยู่นะยังต้องการทำงานยังต้องการหาเงินนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะกลัวมีภาระนะกลัวมีความรับผิดชอบมากก็เลยยังไม่อยากมีคนรักไม่อยากมีแฟนนะคะเพียงแต่เดือนนี้นะคะมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามาเคลื่อนไหวเห็นอิทธิพลของไพ่แบบการสละโสดนะหรือไพ่ความรักดีๆเข้ามานะ พัฒนาสำหรับคนโสดนะฉะนั้นคนโสดถือว่ามีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะพบคู่ที่เป็นคู่อุปถัมภ์ด้วยนะคะคือคุณสุภาพบุรุษเนี่ยอาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนนะเพราะว่าเดือนนี้มีไพ่คุณสุภาพสตรีนะขึ้นมาหลายใบเลยนะคะฉะนั้นก็ถือว่าคุณสุภาพบุรุษอาจจะเนื้อหอมนะในเดือนนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะหรือว่าพบรักนะคะที่ใช่นะคะส่วนคนสุภาพสตรีนะคะก็มีดวงนะที่จะพบรักเหมือนกันนะจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะหรือว่ามีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาพัฒนาเช่นเดียวกันนะคะก็มีโอกาสที่จะพบคู่อุปถัมภ์นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นเช่นเดียวกันส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ดีนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะเข้ามากระทบความสัมพันธ์บ้างนะคะหรือมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างแต่เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่จะสามารถกลับมาปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้ดีนะคะแล้วก็กลับมารักกันมากขึ้นนะคะต้องมองว่าอิทธิพลของไพ่พลังเนี่ยหรือไพ่จักรพรรดินีเนี่ยสำหรับสามีภรรยานี่สามีเนี่ย จะยกคุณภรรยาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะมีความเกรงอกเกรงใจคุณภรรยามากนะคะแล้วก็ไปบวกนะกับไพ่แบบความรักสวยๆอีกนะคะแล้วก็ไพ่ใบใหญ่ๆที่ดีด้วยนะก็คุณสามีก็จะเกรงใจภรรยาแหละนะคะแล้วก็จะให้เกียรติคุณภรรยานะคะแล้วก็ให้ความสัมพันธ์กับชีวิตครอบครัวค่อนข้างเยอะถ้ามีปัญหากันมาก่อนก็จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็ชีวิตรักชีวิตครอบครัวนะคะก็เป็นชีวิตที่ส่งเสริมดวงกันนะทั้งเรื่องของความสุขด้วยเรื่องของการเงินด้วยเรื่องธุรกิจด้วยนะคะฉะนั้นถือว่านะคะเป็นคู่กันแหละนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะปัญหาการปวดกระดูกไขสันหลังค่ะคือบางคนมีปัญหาการปวดหลังมาประมาณ2เดือนละนะแต่ก็ยังเห็นที่ผลของไพ่การไปตรวจสุขภาพหรือคุณหมออาจจะนัดไปตรวจสุขภาพแต่ยังไม่ไปนะฉะนั้นนะคะคนไหนที่คุณหมอนัดไปตรวจสุขภาพก็ให้ไปซะนะคะคุณหมอจะได้แบบเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็มีการรักษาที่ถูกต้องนะคะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะเรื่องของการขับถ่ายต่างๆนะคะแล้วก็นะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับนอนน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนิดนึงแล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะคะอาจจะไม่ปกตินะคะเพราะอาจจะมาจากความเครียดนะฉะนั้นต้องลดความเครียดลงนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีเมษนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารลูกน้องนะอาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะก็ต้องระวังค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีเมษวันอาทิตย์นะคะถือว่าดวงโดดเด่นมากๆนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องของการเงินและก็เรื่องของความรักด้วยนะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีคนนำข่าวดีมาให้เรื่องของการเดินทางนะคะเรื่องของการเริ่มต้นนะคะหรือได้รับโอกาสหรือข่าวดีต่างๆนะก็น่าที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ คนไหนที่มีปัญหาสุขภาพร่างกายเดือนนี้ก็จะกลับมาแข็งแรงมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะราศีเมษนะคะวันจันทร์เดือนนี้อาจจะเหนื่อยกับเรื่องงานนะคะอาจจะมีปัญหาให้ต้องปรับปรุงแก้ไขนะกับเรื่องของการทำงานแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นคือบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานนะหรือมีการโยกย้ายตำแหน่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายตำแหน่งของตัวเองหรือในตำแหน่งของผู้บริหารอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะหรือถ้าเดือนนี้ไม่มีการโยกย้ายเกิดขึ้นก็ต้องระวังปัญหากับหัวหน้านะหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราถูกสั่งให้แก้ไขงานตลอดทั้งเดือนเลยหรือถูกกดดันค่อนข้างเยอะนะคะจะเรื่องของการทำงานขอให้อดทนละกันแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งด้วยนะคะอาจจะมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามาขัดแข้งขัดขาหรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้อันนี้ก็ให้ระวังนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเดือนที่นะคะยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะโดยเฉพาะนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนวันอื่นนะจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงงานแหละหรือเกิดความผิดพลาดบางส่วนนะคะซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แล้วก็เรื่องบ้านเรื่องร้านน่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแล้วก็ดวงชะตาเนี่ยต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับแล้วคนที่เกิดวันจันทร์นี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดถือว่าดวงจะตกเคราะห์แหละนะคะถ้าเกิดเดือนนี้เรามีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานถูกบีบถูกกดดันนี่คือหมายความว่าเรา ถูกฟาดเคราะห์ไปกับเรื่องงานนะแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องงานเรื่องการเงินนะคะมีปัญหาไหมถ้าเกิดว่าไม่มีการแบบสูญเสียการเงินก้อนโตนะคะหรือสูญเสียตำแหน่งหน้าที่การงานอันนี้ก็ถือว่านะคะยังนะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะมันจะมีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นน่ะนะหรืออยู่เฉยๆมีคนนะคะเข้ามาหาเรื่องก็ได้หรือเข้ามาทะเลาะวิวาทประมาณนี้ เพราะว่ามีศัตรูไงนะคะแล้วก็มีคนแบบไม่อยากให้ก้าวหน้านะคะแล้วก็อาจจะเข้ามานะคะบีบบังคับแหละหรือกดดันมากฉะนั้นเดือนนี้เราก็ต้องแบบอดทนแล้วก็หาเวลาไปทำบุญนะจะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นแล้วก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้การทำงานนี้นะคะถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะนะคะเพราะยังเกิดความสบายใจอยู่นะคะแต่ก็เป็นเดือนที่ต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาเคลื่อนไหวคนไพ่ถ้วยนี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะมีความรู้สึกกระตือรือร้นกับเรื่องงานเท่าไหร่นะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างพึงพอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะไม่ได้ตั้งเป้าหมายสูงแต่มองว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์การทำงานมันดีอยู่แล้วเพราะเป็นการทำงานที่เราควบคุมได้ไม่ต้องงานใหญ่งานโตอ่ะแต่เป็นงานที่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานหรือธุรกิจเนี่ยนะคะยังมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อีกนะคะอาจจะเป็นเดือนนี้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานหรือมีการเพิ่มช่องทางต่างๆเข้ามาด้วยหรือการบริการหลังการขายนะก็อาจจะมีเข้ามานะคะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันอังคารอยู่หรือถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่นะ รายได้การเงินอาจจะมีช่องทางเพิ่มนะคะถือว่ารายได้การเงินยังเข้ามาแหละนะคะแต่ก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ถ้วยนี่เป็นคนชอบใช้จ่ายนะคือ ไม่ว่าจะแบบเราเหงาเราว่างเราหรือว่าเรานั่งฟังเพลงดูหนังมันต้องได้กินไงแล้วก็ชอบออกไปนะคะไปท่องเที่ยวบ้างไปซื้อของกินบ้างนะคะหรือสั่งของมากินบ้างอะไรประมาณนี้นะก็เป็นคนที่แบบมีความสุขอ่ะกับเรื่องของการใช้ชีวิตพอมีความสุขมันก็มีความสุขกับการกินกันอยู่ไงนะคะค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะมากตรงส่วนนี้ก็ได้นี่ให้ไปควบคุมแล้วกันมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ คือไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะนะคะก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่การเงินยังราบรื่นอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคนโสดเนี่ยนะคะถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะอาจจะมีคนเข้ามานะคะพัวพันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะแต่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะอาจจะต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนนะจากนั้นคนโสดต้องระวังส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักกันจะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะคนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะถือว่าการทำงานค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าด้วยนะคะอาจจะมีข่าวดีนะคะเกิดขึ้นส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยอาจจะถูกขึ้นเงินเดือนนะคะหรืออาจจะมีการซื้อ นะหรือมีการขายนะที่เกิดกำไรนะคะรวมถึงเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคือเป็นเดือนที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นนะคะมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็เป็นความรักที่สดชื่นนะคะอาจจะมีข่าวดีแหละหรือข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเดือนนี้ก็เด่นเหมือนกันโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นหรือการลงทุนเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามาส่งเสริมดวงเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือเข้ามาให้โอกาสนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะรวมถึงอาจจะมีข้าวของนะคะหรือของรางวัลหรือของขวัญเกิดขึ้นหรือของมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะหรือมีคนนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินมาให้ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นเลยนะมีโอกาสพบรักที่ดีมีโอกาสพบคู่อุปถัมภ์ค่ะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นมากๆอาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เดือนนี้นะคะการทำงานยังค่อนข้างมีภาระค่อนข้างเยอะนะอาจจะเป็นเดือนที่นะคะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานหรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อสัญญานะคะฉะนั้นนะเดือนนี้อาจจะงานหนักงานเหนื่อยนะคะขอให้อดทนละกันมองว่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะเพราะบางคนนี่อาจจะอยู่ในช่วงที่จะลงทุนด้วยนะหรือกำลังโยกย้ายบ้านโยกย้ายร้านเนี่ยนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารบางส่วนนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่าเรื่องของการเงินมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะก็มองว่าการเงินที่เสียออกไปนี่มันเป็นการเงินที่เกี่ยวข้องกับงานหรือการลงทุนนะคะ แต่เอกสารด้านการเงินก็อยากให้ตรวจสอบนิดหนึ่งแล้วกันส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาคุยกันเลยอ่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันคือบางทีคู่ครองความรักทำงานมากจนเกินไปนะไม่ได้คุยโทรศัพท์ไม่ได้ตอบไลน์นะมันก็เกิดความรู้สึกกังวลใจไงเกิดความระแวงว่าเขาทำงานจริงหรือเปล่านะเขาไม่ได้ตอบ ไลน์เราเลยหรือว่าเราโทรศัพท์ไปเนี่ยก็อ้างมีแต่ทำงานทำงานอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันในช่วงเดือนนี้นะทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะคู่ครองคนรักก็ทำงานจริงๆอ่ะนะแล้วก็งานแบบเหนื่อยด้วยคือก้มหน้าทำงานอย่างเดียวอ่ะไม่มีโอกาสจะรับโทรศัพท์เลยฉะนั้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะก็ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างแล้วก็ต้องรู้จักไถ่ถามกันเติมความหวานให้กันบ้างจะให้เรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะวันเสาร์นะถือว่าการทำงานเด่นค่ะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีมีความสำเร็จนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้เด่นมากๆนะคนโสดมีดวงจะพบรักที่ดีนะคะพบคู่ประถมพบคนที่มีฐานะ นะคะหรือพบคนนะคะเก่งนะคะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็อาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลนะคะหรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหรืออาจจะนะคะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกันก็ได้แล้วก็คู่ครองคนรักอาจจะเข้ามานะคะช่วยเหลือด้านการเงินนะคะซึ่งทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวนะคะก็มีความสุขแล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะเพราะมองเรื่องงานอาจจะหนักจะเหนื่อยนะคะหรือต้องปรับให้เข้ากับหัวหน้าหรือผู้บริหารบ้างนะแต่เรื่องของการเงินนี่เด่นมากนะ9เหรียญ10เหรียญนี่หมายว่าการเงินเด่นนะเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลของไพ่แบบลังเลสงสัยบ้างช่วงเวลาบ้างที่ไม่ตรงกันแต่ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่รักดีๆเข้ามานะคะซึ่งทำให้เรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเป็นช่วงเดือนนะที่เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีเมษด้วยแล้วคนไหนที่กำลังมีความคิดที่อยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศไพ่ก็ขึ้นแล้วนะฉะนั้นถือว่านะคะจะมีข่าวดีแน่นอนค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จนะคะก็คือ วันอาทิตย์ วันพฤหัสบดี วันพุธ และก็วันเสาร์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันจันทร์วันศุกร์และก็วันอังคารค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนี้เกิดโอกาสนะปัญหาที่เข้ามานะคะจะค่อยๆนะคะสิ้นสุดลงไปแหละทำให้เรื่องของการทำงานยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีเมษอยู่แต่คนที่เกิดราศีเมษต้องรู้จักกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะหรือต้องพยายามสร้างเป้าหมายใหม่ๆให้กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะต้องเติมไฟให้กับตัวเองต้องทำให้มีเรื่องของพละกำลังหรือต้องเข้าหาคุณสุภาพสตรีมากๆหน่อยนะจะทำให้ธุรกิจการงานเติบโตหรือไปได้ไกลมากขึ้นค่ะส่วนเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่เป็นเดือนที่ถูกควบคุมเรื่องของการเงินหรือต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นเดือนที่เรามีช่องทางกับเรื่องของการลงทุนก็จริงนะหรือมีคนมาชักชวนเนี่ยให้ไปลงทุนอันนี้เราต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาชักชวนเราไปลงทุนเนี่ยเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีปัญหาบางส่วนนะคะซึ่งทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอาจจะยังไม่ปลอดภัยนะกับเรื่องของการไปลงทุนกับคนแปลกหน้าหรือว่าไปลงทุนกับ การลงทุนใหม่ๆที่เรายังแบบขาดความเข้าใจอ่ะหรือขาดประสบการณ์นี้ให้ระวังตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับไพ่แสงสุขบอกคนโสดนี่นะมีโอกาสนะแต่เวลาคบหากันน้อยเหลือเกินนะฉะนั้นอาจจะต้องให้เวลากับเรื่องของการคบหากันมากขึ้นส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะอาจจะเป็นเดือนที่แบบกระทบกระทั่งกันนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของความเข้าใจผิดด้วยนะคะหรือว่าถูกกดดันนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของการเงินนะอาจจะเข้ามาบ้างนะหรือคู่ครองของเราอาจจะพูดให้เสียใจบ้างนะอันนี้ให้ไปปรับนะคะหรือทำความเข้าใจกันให้มากหรือไประวังแล้วกันสุขภาพร่างกายเดือนนี้นะก็ยังเห็นชื่อผลของไพ่อาการเจ็บป่วยอยู่นะคะแล้วก็นะคะอาจจะมีเรื่องของการไปเข้าโรงพยาบาลตรวจสุขภาพนะคะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสายตาเส้นเอ็นหรือว่าจะมีคนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ใกล้ชิดนะคะซึ่งอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือเป็นเดือนที่เราอาจจะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นสุขภาพร่างกายของตัวเองก็ต้องระวังแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ต้องไปใส่ใจด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่เราเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้อะนะคะนี้ให้กลับไปแก้ละกันนะรวมถึงนะไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธีกรรมนะคะ ด้านมืดนะอันนี้ให้หลีกเลี่ยงนะเหมือนกับสุขภาพนะคะไม่ค่อยดีเจ็บออดๆแอดๆมาตลอดนะคะอาจจะ ไปเจอลมเพลลมพัดนะหรือว่าเจอคนทำสิ่งของที่ไม่ดีใส่นะโดยที่ไม่รู้ตัวนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าอาจจะต้องไปทำบุญหรือว่าไปรดน้ำมนต์บ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ